มนต์แข้งแซมบ้า บราซิลโชว์เหนืออัดเซอร์เบีย สองถึงศูนย์ เก็บชัยศึกบอลโลก การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี ระหว่าง เซเลเซา บราซิลพบกับเซอร์เบียที่สนามลูซีนไอคอกสเตเดียม กาตาร์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเกมมา สิบสาม นาทีบราซิลมาได้ลูกเตะมุมฝั่งซ้ายเนมาเปิดบอลโค้งจะเสียบเสาแรกอยู่แล้วแต่วานย่ามิลินโควิช ซาวิชยังถอยกลับมาทันปัดบอลข้ามคานออกไปได้ นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด คาเซมิโร่ลองสับไกลจากระยะกว่า ยี่สิบห้า หลาบอลพุ่งแรงเข้าหากรอบประตูแต่วานย่ามิลินโควิช ซาวิชยืนถูกที่ปัดไว้ได้ก่อนรับเข้ามือได้ไม่มีปัญหา นาทีที่ สามสิบห้า แซมบ้าต่อเกมกันได้สวยลูคัสปาเกต้าจ่ายทะลุช่องให้ราฟินญาหลุดเข้าไปแปด้วยซ้ายแต่โดนไม่ดีบอลเบาวานย่ามิลินโควิช ซาวิชรับเข้ามือได้ไม่ยากหมดครึ่งแรกยังเสมอกัน ศูนย์ถึงศูนย์ กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบสาม บราซิลออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ เนมาลากบอลเข้าเขตโทษบอลเข้าทางวินิซิอุสจูเนียร์ยิงด้วยขวาวานย่ามิลินโควิช ซาวิชพุ่งปัดได้แต่ริชาลิซอนปรีเข้าซ้ำตุงตาข่าย นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ กองเชียร์แซมบ้าได้เฮลั่นวินิซิอุสจูเนียร์ลากเข้าเขตโทษก่อนเปิดเข้ากลางให้ริชาลิซอนกระดกบอลด้วยซ้ายแล้วพลิกตัวกระโดดยิงด้วยเท้าขวาเสียบตาข่ายบราซิลนำห่าง สองถึงศูนย์ จบเกมบราซิลเป็นฝ่ายเอาชนะเซอร์เบีย สองถึงศูนย์ เก็บ สาม แต้มประเดิมศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จพร้อมโชว์ฟอร์มสมราคาเต็งแชมป์